สวัสดีครับน้องๆ วันนี้นะครับที่ร้าน PONYTHSHOP ของเรานะครับ มีนี่เลย My Little Pony Stationery หรือว่าเครื่องเขียน Pony นั่นเอง ซึ่งวันนี้มีมาให้ดูกันหลากหลายอย่างมากๆเลยนะครับ แบบโอ้โห เยอะมากๆ ซึ่งบอกเลยว่าแต่ละชิ้นนะครับ โอ้โห น่าใช้มากๆ เรามารีวิวแต่ละชิ้นกันเลยดีกว่า อ่ามาดูกันที่ชิ้นแรกนะครับ ชิ้นแรกจะเป็นกล่องดินสอเหล็กนะครับ นี่ซึ่งชิ้นนี้นะครับจะมีทั้งหมดสองลายนะครับ ก็คือจะเป็นลาย Twilight กับลาย Pinkie Pie นะครับ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ เรามาดูเลยดีกว่าว่าข้างในเป็นอย่างไร นี่ข้างในไม่มีอะไรเลย เป็นกล่องดินสอเหล็กนะครับ แบบนี้แต่ลายน่ารักมากๆเลยนะครับ นี่มี Pinkie Pie นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับจะอยู่อ่ากล่องละห้าสิบแปดบาทนะครับ นี่น่ารักมากเลย และชิ้นที่สองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋าใส่ดินสอนั่นเอง ซึ่งก็จะมีสองลายเหมือนกันนะครับ ก็จะมี Twilight แล้วก็จะมี Pinkie Pie นะครับ Pinkie Pie เนี่ยก็จะมีตัวหัวซิปนะครับ เป็นรูปพิงกี้แบบนี้น่ารักมาก แล้วก็จะเป็นซิปนะครับ ซึ่งซิปก็จะมีทั้งหมดสองซิปนะครับ เป็นซิปเล็ก อันนี้นะครับ ก็อาจจะไว้ใส่พวกยางลบนะครับ ส่วนซิปใหญ่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ ซึ่งซิปใหญ่อาจจะใส่พวกโน้ตหรือว่าพวกดินสอปากกานะครับ อ่ะ ของ Twilight ก็เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็จะมีซิปเล็กนะครับ อยู่ด้านหน้าแบบนี้ นะด้านหลังสิไม่ใช่ด้านหน้า <laughs> แล้วก็ซิปกลางนะครับ เป็นซิปช่องใหญ่นะครับ ซึ่งตัว Twilight นะครับ หัวซิปจะเป็นรูปรูป Rainbow Dash นั่นเอง ว้าวนะฮะตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่อันละห้าสิบเก้าบาท และตัวนี้นะครับก็จะเป็นสมุดโน้ต Pony นะครับ ซึ่งสามารถปิดตรงนี้ได้ด้วยอ่าเวลาเราจะเปิดแล้วก็เปิดตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นลาย Rarity กับ Pinkie Pie จะเป็นสีชมพูนะครับ ซึ่งข้างในปกรองนะครับ ก็จะเป็นสีชมพูนี่ แล้วข้างในก็จะเป็นกระดาษสีชมพู แล้วก็มีโลโก้ลาย My Little Pony ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ ส่วนอันสีฟ้าก็จะเป็น Twilight Spike Rainbow Dash แล้วก็ Applejack นะครับ เขียนว่า Pony Pals เป็นสีฟ้า เพราะฉะนั้นกระดาษข้างในก็จะเป็นสีฟ้าเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกลาย Cutie Mark ต่างๆนะครับ ส่วนกระดาษเขียนก็จะเป็นสีฟ้า แล้วก็มีโลโก้ My Little Pony ซึ่งอันนี้นะครับจะอยู่เล่มละ สามสิบบาท และตัวต่อมานะครับจะเป็นกระเป๋าใส่ดินสอเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวนี้จะทำจากพลาสติก ซึ่งมีจะมีรูปทรงนี้ แล้วก็รูปทรงกระบอกนะครับ ส่วนรูปทรงนี้จะมีทั้งหมดสองลายนะครับ ก็จะมีเป็นรูป Twilight แล้วก็ Pinkie Pie ซึ่งตรงหัวซิปนะครับ ก็จะเป็นรูปดาว ส่วนของ Pinkie Pie จะเป็นรูปคัพเค้กนะครับ ส่วนแบบทรงกระบอกเนี่ยตัวหัวซิปนะครับจะเป็นโลโก้มาเอ่อ My Little Pony นะครับ แล้วก็จะมีลายแบบนี้สองลายนะครับ มาดูแบบนี้นะครับว่าใช้ยังไงแบบนี้ก็คือจะเปิดใช้แบบนี้นะครับ นี่แล้วก็ใส่ของด้านใน นะครับ แล้วก็จะมีหูหิ้วตรงนี้นะครับ เป็นหูหิ้วแบบนี้ นี่แบบถือได้อย่างนี้ ส่วน แบบนี้นะครับก็จะเปิดใช้แบบนี้นะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็มีหูหิ้วเช่นเดียวกันแบบนี้ สามารถถือหิ้วไปได้เลยนะหิ้วแบบนี้ได้เลย ซึ่งแบบนี้นะครับจะอยู่อันละหกสิบบาท อันต่อมานะครับเป็นดินสอไม้ซึ่งปกติแล้วเนี่ยพอน้องๆนะครับเหลาตัวนี้แล้วก็ใช้เสร็จปุ๊บนะครับน้องๆก็จะเก็บใส่กระเป๋า ซึ่งไอตัวไส้ดินสอนะครับอาจจะหักได้นะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับทำออกมาใหม่นะครับจะมีตรงนี้ดึงออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ ได้ไหมตึ๊บตึ๊บตึ๊บอ่าเพื่อที่จะไม่ให้เอ่อตัวหัวดินสอนะครับไปขูดกับกระเป๋าจนหักหรือกระเป๋านะครับมีรอยเลอะดินสอนะครับส่วนเวลาน้องๆใช้ก็ดึงออกนะครับเป็นเหมือนปลอกดินสอนั่นเอง อ่าเก๋ๆแบบนี้ซึ่งมีสองสีนะครับจะมีสีฟ้ากับมีสีชมพูตรงหัวเป็นรูป Applejack นะครับอันนี้นะครับเป็นเซตเซตหนึ่งมีหกแท่งนะครับเพียงราคาแค่สี่สิบแปดบาทเท่านั้น มีดินสอนะครับก็ต้องมียางลบนะครับซึ่งยางลบตัวนี้จะมีความพิเศษนะครับกว่ายางลบปกติทั่วไปนะครับเพราะว่าจะมีแปรงปัดนั่นเองนะครับน้องๆวิธีใช้ง่ายๆนะครับเพียงน้องๆนะครับลูดลงมาแบบนี้นะครับแน่แล้วมันก็จะล็อกอยู่แล้วก็ลบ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 เสร็จปุ๊บพอมันมีขี้ยางลบนะครับจากปกติแล้วที่เราจะปัดแบบนี้ใช่ไหมฟุบฟุบฟุบอ่าแล้วมือเราก็จะเลอะดินสอดำๆนะครับนี่แล้วก็ใช้ตัวแปรงตรงนี้นะครับในการปัด ปุ๊บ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 นะใช้ง่ายมากๆเลยพอใช้เสร็จก็ปิดเหมือนเดิมนะครับซึ่งตัวนี้จะมีลาย Rainbow Dash แล้วก็ลาย Applejack นะครับราคาแบบเบาๆนะครับเพียงยี่สิบสองบาทนะครับ และชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นกล่องดินสอเหล็กนะครับซึ่งตัวนี้จะมีทั้งหมดสองชั้นนะครับมีลาย Twilight และก็ลาย Pinkie Pie นะครับสองชั้นยังไงมาดูกันนะครับอ่าพอเปิดเข้ามานะครับเราก็สามารถใช้ใช้ชั้นนี้นะที่ว่าเขาให้มานะครับใส่เข้าไปแยกชั้นได้เลยซึ่งชั้นล่างอาจจะใส่ดินสอชั้นนี้อาจจะใส่ยางลบนะฮะนี่แบบนี้น่ารักมากๆเลยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะราคาอยู่ที่อันละหกสิบบาทเท่านั้น มาถึงกล่องดินสอ special อันที่หนึ่งนะครับซึ่งอันนี้นะครับนี่ก็จะมี Fluttershy ด้วยนะครับจากที่รีวิวมาเมื่อกี้ไม่มี Fluttershy เลยนี่มี Fluttershy Rarity แล้วก็ Twilight นะครับซึ่งกล่องดินสอตัวนี้จะมีทั้งหมดสองด้านนะครับมีด้านนี้เปิดมาด้านนี้ก็จะเอาไว้ใส่ดินสอปกตินะครับแล้วก็มีที่เขียนชื่อกับเขียนห้องนะครับนะแล้วก็ด้านนี้ก็จะมีที่ช่องใส่ดินสอซึ่งตัวนี้ดึงขึ้นมาได้ด้วยนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็มีช่องใส่ยางลบนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอ่าที่เขียนตารางสอนน่ารักมากเลยแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นอ่ากบเหลาดินสอนะครับซึ่งจะมีสองขนาดเวลาเราจะใช้นะครับเราก็ดันแบบนี้ดันฟืบอ่าเห็นไหมครับมันจะมีสองขนาดเป็นไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กนะครับพอเราเหลาดินสอเสร็จปุ๊บนะครับเราก็เอาขี้ดินสอออก จากตรงนี้ นี่แล้วก็เทออกมาทำความสะอาดนะครับซึ่งตัวนี้จะอยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นแล้วก็มาถึงกล่องดินสอสุดพิเศษนะครับตัวท็อปของเราเลยตัวนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นลาย Rainbow Dash เป็น Pinkie Pie แล้วก็เป็น Twilight Sparkle นะครับซึ่งตัวนี้จะสามารถวัดอุณหภูมิได้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับมีสองด้านนะครับมีด้านนี้นะครับแล้วก็มีด้านนี้นะครับแล้วก็มีที่เขียนชื่อแล้วก็เขียนห้องอยู่ด้านนอกนะครับอ่ะมาลองเปิดดูดีกว่าว่าตัวนี้นะครับมีฟังก์ชันอะไรที่มากกว่าตัวเมื่อกี้นะครับตัวนี้ก็จะมีนี่ที่เขียนนะครับตารางสอนอยู่ด้านนี้นะครับปุ่มสองปุ่มนี้มีไว้ทำอะไรมาเริ่มกันที่ปุ่มนี้ก่อนเลยดีกว่ากดเลยปุ๊บน่าก็จะเด้งขึ้นมานะครับเป็นที่ใส่ดินสอนั่นเองนะแล้วเราก็กดลงไปฟึบอ่าแล้วช่องนี้ล่ะช่องนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับกดหนึ่ง สอง สาม ปุ้งแน่เปิดออกมานะครับก็จะเป็นที่เหลาดินสอนั่นเองนะครับมีสองขนาดเหมือนกันนะครับเป็นไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะครับพอเราเหลาเสร็จปุ๊บเราก็เอาขี้ดินสอทิ้งตรงตรงไหนเอ่ย เปิดยังไงเอ่ยตรงนี้ ปึ๊บน่ะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ซึ่งตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นตัวท็อปของกล่องดินสอ My Little Pony เลย มาถึงสมุดโน้ต Pony นะครับที่น้องๆถามกันมาเยอะเลยนะครับตัวนี้นะครับจะขายเป็นแพ็คนะครับซึ่งแพ็คหนึ่งเนี่ยจะมีทั้งหมดสิบสองเล่มนะครับหรือหนึ่งโหลนั่นเองนะครับอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับโดยแต่ละเล่มนะครับจะมีทั้งหมดสามสิบหน้านะครับเป็นลาย Pinkie Pie กับตัว Rarity นะครับนี่ตัวเส้นข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับเป็นสีน้ำเงินแล้วก็อันนี้ลายด้านหลังนะครับ นี่น่ารักมากๆเลย แล้วก็มาถึงตัว gift set ของเรานะครับซึ่งตัว gift set เนี่ยบอกเลยว่าพิเศษมากๆโดยตัวถุงใส่นะครับมันเป็นกระเป๋าได้ด้วยนี่โดยการเปิดตรงนี้ดึ๊บออกมานะครับนี่แล้วก็หยิบออกมาซึ่งข้างในนะครับเซตเซตหนึ่งนะครับจะมีดินสอเปลี่ยนไส้นะครับสีชมพูนะครับแล้วก็มีกล่องดินสอแบบสองชั้นนะครับเป็นกล่องเหล็กแล้วก็มียางลบแบบที่ปัดๆเมื่อกี้นะครับแล้วก็มีสมุดหนึ่งเล่มนะครับอันนี้เป็นเซต A นะครับส่วนเซต B เซต B จะเหมือนกับเซต A เลยแต่ว่าตัวดินสอยางลบแล้วก็กล่องใส่ดินสอนะครับจะเป็นสีฟ้านั่นก็คือเป็นรูป Twilight กับ Rainbow Dash นะครับ ซึ่งตัวนี้อาจจะเป็นเปลี่ยนเป็นรูป นี้ก็ได้นี่รูป Applejack ตัวมีสองสองรูปนะครับส่วนอันสุดท้ายนะครับตัวนี้ตัวนี้จะไม่เหมือนกับเซต A เซต B นะครับเซต C นะครับจะเป็นกล่องดินสอแบบชั้นเดียวแต่ว่า ดินสอนะครับจะเป็นเซตดินสอไม้นะครับมีดินสอไม้สี่แท่งนะครับแล้วก็เป็นยางลบแบบนี้ นี่เป็นยางลบแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็มีกบเหลาดินสอด้วยนะครับนี่แบบนี้แล้วก็มีสมุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซตที่แบบเป็นสีแบบพิงกี้พายแต่ว่าตัวยางลบจะเป็นสีฟ้านะครับ เก๋ตรงแบบว่ากลายเป็นแบบ กระเป๋าได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยแล้วก็ใส่เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกกล่องลงกล่องเหล็กอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ถลอกนะครับ
ตูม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 
<laughs> แล้วก็จะมีนะครับกิจกรรมแจกรางวัลแน่นอนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับพี่จะแจกเป็น stationery นะครับหรือเครื่องเขียน gift set นะครับจาก เรื่อง My Little Pony นะครับสองรางวัลนะครับรางวัลละหนึ่งเซตนะครับมูลค่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับซึ่งกติกาของเราง่ายๆเลยนะครับเพียงน้องๆแชร์คลิปนี้นะครับไปที่ Facebook ของน้องๆนะครับไม่ว่าจะให้คุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาเพื่อนๆนะครับช่วยๆกันแชร์นะครับหนึ่ง account Facebook นะครับต่อหนึ่งสิทธิ์นะครับจากนั้นนะครับน้องๆเพียงแค่แคปหน้าจอนะครับที่น้องๆแชร์ลงไปใน Facebook นั้นๆนะครับแล้วก็ส่งเข้ามานะครับที่ Line Official นะครับ แอท ponythshop นะครับส่งหลักฐานมาได้แค่ช่องทางนี้ช่องทางเดียวนะครับพี่ไบค์นะครับจะประกาศผลในวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับปีนี้นะครับทางเพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ PONYTHSHOP อย่าลืมเข้าไปกด Follow กดไลค์กันด้วยนะครับน้องๆยังไงวันนี้ไปแล้วมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับบ๊ายบาย อ่ะอย่าลืมนะครับว่าส่งหลักฐานได้แค่ที่ Line Official เท่านั้น แอท ponythshop
แอดเลย แอดเลยครับน้องๆ
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง PONYTHSHOP Official ที วี ด้วยนะครับ